กันตลอดเลยนะคะสำหรับเงินพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ แหล่งข่าวก็ได้แจ้งนะคะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีการเคาะส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทีเดียว สาม งวดเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของการเคาะราคาวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวรวมไปถึง Esan Zap เรามาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะว่าการจ่ายเงินจากธกส.ที่หากมีการเคาะโครงการประกันรายได้เมื่อไหร่นะคะ สาม วันทำการเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวทันที วันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว โครงการประกันรายได้ปีสามนะคะ ก็เดินทางขยับมาเรื่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับการประกาศราคากินกลางอ้างอิงในงวดแรกนะคะ หลังจากที่นำเข้าครม.แล้วก็ผ่านครม.อนุมัติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งแหล่งข่าวจากคณะกรรมการกำกับดูแลแล้วก็กำหนดราคากินกลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ หรือว่าประกันรายได้ข้าวเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ Esan Zap ขออ้างอิงข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็นัดประชุมค่ะ ซึ่งได้ข้อสรุปว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จะมีการเคาะราคาประกันรายได้ข้าว ซึ่งในส่วนของการเคาะราคาประกันรายได้ข้าวเนี่ย จะเคาะตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามเลย สรุปคือ สาม งวดนะคะ สืบเนื่องจากมติครม.เห็นชอบในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว สำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งนี่คือในส่วนของเงินชดเชยประกันรายได้ข้าวนะคะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทีนี้เป้าหมายในโครงการที่จ่ายเงินชดเชยให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้ข้าวปีสามนะคะ ก็จะมีข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมประทุมธานี ข้าวเปลือกเหนียว แล้วก็ในพื้นที่เพาะปลูกข้าวทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งจะครอบคลุมพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการกำหนดราคาแล้วก็ปริมาณการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ณ ราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินครัวเรือนละ สี่สิบ ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าค่ะ ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าสิบ ไร่ เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา แล้วก็แต่ละชนิดข้าวด้วยนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากเราจะมองถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิน่ะ เขาจะประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน สิบสี่ ตัน ถ้าหากเขาเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาจะประกันไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน สิบหก ตัน ส่วนข้าวเปลือกเจ้านะคะ ราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันค่ะ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ซึ่งครัวเรือนไม่เกิน สิบหก ตันนะคะ ส่วนการจ่ายเงินชดเชยค่ะ ธกส.ก็แจ้งนะคะว่าการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.นะคะ จ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรง ตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดภายใน สาม วันทำการ คือนับตั้งแต่วันที่คณะอนุกรรมการกำหนดดูแลแล้วก็กำหนดราคากินกลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่มีการกำหนดราคากินกลางในแต่ละรอบนะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการลดในส่วนของภาระในการเข้าร่วมโครงการของพี่น้องเกษตรกรในการตรวจสอบนะคะ ว่าเงินเข้าหรือไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางธนาคารธกส.ก็ออกมาแจ้งข่าวว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าไปสมัครที่แอปพลิเคชัน A-Mobile ตรวจสอบการโอนเงินเข้าโอนเงินออกของบัญชีพี่น้องเกษตรกรได้นะคะ โดยสมัครผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าจะไปติดต่อที่ทางธนาคารก็ได้ค่ะ อันนี้จะสะดวกสบายนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือสามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์ที่ เอช ที ที พี สแลช สแลช จงโค ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ได้ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กดคำว่าค้นหาก็จะขึ้นสถานะว่าท่านได้รับสิทธิ์อย่างไรนะคะ ทีนี้ในส่วนของโครงการประกันรายได้ข้าวเนี่ยตอนนี้ค่ะ ครม.ก็อนุมัติออกมาแล้ว แล้วก็มีการประชุมจากนบข.มาแล้วนะคะ ทีนี้จะมีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงในงวดแรกรวมทั้งหมดสามงวดเลยในวันพรุ่งนี้เรามาจับตาดูไปพร้อมๆกัน สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่มีข้อข้องใจในเรื่องของในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนา ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ยังไม่พูดถึงนะคะ ต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งวันจ่ายเงินรองบประมาณ เอาพูดง่ายๆคือรองบประมาณรอเงินมาค่ะ พี่น้องชาวนาก็ต้องรอในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาทต่อไป แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือโครงการชดเชยประกันรายได้ข้าวพรุ่งนี้นะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเคาะประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทะเบียนเกษตรกรสำคัญมากนะคะคุณผู้ชม ท่านลงทะเบียนเกษตรกรระบุวันเก็บเกี่ยววันไหนช่วงระยะเวลาไหน ท่านจะได้เข้าร่วมโครงการรับเงินชดเชยในโครงการประกันรายได้ตามระยะเวลาที่ท่านลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สาม งวดที่สี่ ทั้งหมดมี สามสิบสาม งวดนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ปีสาม Esan Zap จะติดตามรายละเอียดการประกาศราคามาฝากคุณผู้ชมในพรุ่งนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ